ว้าวไม่แซ่บ
ไม่นมทางนม
ไม่ใช่นม มายองเนส
มันกินแซ่บ แซ่บไหม
นม
มันไอเนื้อมันตอนใหญ่ดีมันเรื่องมันไส้แซ่บ
ของแซ่บก็ดีกินกูแซ่บว่าแม่เฮ็ดอีก
ระเบิดก่อน
แค่นั้น หอมมากเลยอันนี้อ่ะ
หอมมาก
อะไรลูก
หอมมาก
หืม
หอมหนูอ่ะ แล้วก็
แม่เป็นไร เล่นปีก่อนนะ
คือขนมได้เปรียบเลยได้เปรียบบักบุญเลย
มันโมมาอีกเหรอ
บักบุญไม่ได้กินดีปะเนี่ยบักบุญมันเกิดต้นไม้เนาะ
เออมันไม่ได้กินดีปะนี่
คุณเหรอ คุณเหรอ
เออคุณไม่ได้กินดี
คุณอยู่บ้าน
บ้านเยอะอยู่เหรอ
พี่ตุนอยู่บ้าน ไม่ได้กินเหมือนไตตั้นเลย
แม่อะไรเนี่ย พ่ออะไรเนี่ย
ไอ้เอานะตำไทยเออ
โอ้พ่อแม่อะไรเนี่ย
อันมันบด
ระวังนี้ ระวังนี้
เอาโทรศัพท์ออกกูละ
วางเลยนะ
รักไม่ไหว คงรักเขามากใช่ไหม
น้
พอแล้วเราค่อยดู
ำเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนกัน
ยังมีน้ำชาด้วย
อืม
เหมือนกันเลยอ่ะ
อืม
ไม่จับหัว
พยายามเร็วด้วยกับชีวิต มันมีสกิป
เอาเก็บ
อันมินกิสเอสวิตดิกา
เอาเก็บจ้ะ
เรือท่านไททันเป็ดไททันเป็ด นู่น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  เป็ดอ่ะเป็ดเป็ดเป็ด
ลืมบอกว่าบ่เผ็ด
เป็ด
มาดู
ไหนเก็บอาบน้ำ
ตีเป็ดไหม
ตรงนั้นนั้น
ไปวิวเยียตอนไหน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 
อยากดูอ่ะ
กรอบมากกรอบมาก
ดีใจบ่บ่อย นี่เอาตอนนี้
ทางงานของอย่างวะ
เออเออ
เอ๋ผมว่า
พอพอ
กรอบมาก กรอบมาก
เขาบ่ได้ไปทางพุ่นเนาะ ไอ้เขาบ่ได้ไปทางพุ่นห่านหลายพุ่น
มันเป็นสวนในทางคุณ
ห่าน
เนาะ
โอ้ยเป็ดนี่หนูน่ารัก
ทางด้านมันเป็ดกันนะ
บ่ใช่ไป
หัว บ้าหมูหมูกรอบ